ต่อไปนะครับเรามา ศึกษาเรื่องความเข้มข้นของ สารละลายกันนะครับ เรามาดูว่าเรา มีหลักการอะไรบ้างนะครับที่จะใช้ ในเรื่องนี้ นะครับ หลักการใหญ่ๆนะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลาย ก็คือ เราจะคิดความเข้มข้นของสารละลายนะครับคิดเป็น ร้อยละนะครับคิดเป็นร้อยละ นะครับ ร้อยละ ของความเข้มข้นของสารละลายนั้นเราหาได้จาก ตัวถูกละลาย นะครับตั้งหารด้วย สารละลายทั้งหมดเลย แล้วก็ คูณกับ100นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นร้อยละของ ความเข้มข้นของสารละลาย นะครับอันนี้ก็คือหลักการใหญ่ๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวตรงคำว่าสารละลายนะครับ สารละลายในที่นี้นะครับมันจะมาจาก2อย่างก็คือ1มีตัวถูกละลาย และตัวทำละลายนะครับ หมายความว่า ตัวทำละลายนั้นก็จะไปละลายตัวถูกละลายแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นสารละลาย นะครับ เรามาดูความหมายนะครับยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อม เข้มข้น 10% นะครับน้ำเชื่อมเข้มข้น 10% หมายความว่า ในน้ำเชื่อมเข้มข้น 10% นี้มันจะมีน้ำตาลอยู่10หน่วย นะครับ ในสารละลายน้ำเชื่อมทั้งหมด100หน่วย นะครับ ทีนี้สารละลายน้ำเชื่อม100หน่วยนั้นมันก็มาจากน้ำตาล10แล้วก็ไปบวกกับตัวทำละลายก็คือน้ำก็คือ9น้ำตาลนี้เป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวถูกละลายน้ำนี้เป็นตัวทำละลาย นะครับ สองอย่างนี้รวมกันก็จะกลายเป็นสารละลาย นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเชื่อมเข้มข้น 10% ก็หมายความว่า จะมีน้ำตาลอยู่10หน่วยในสารละลายทั้งหมด100หน่วย แล้วก็ในสารละลาย100หน่วยนั้นก็มาจากน้ำตาล10หน่วยแล้วก็น้ำ90หน่วย นะครับอันนี้ก็คือหลักการใหญ่ๆ นะครับในหัวข้อตรงนี้นะครับ ความเข้มข้นของสารละลายนะครับซึ่งคิดเป็นร้อยละ นะครับโดยปกติแล้วนะครับ เราจะหาความเข้มข้นนั้น ได้เป็น3แบบ นะครับก็แล้วแต่ว่าโจทย์ต้องการจะให้หาแบบไหนนะครับ แบบที่1ก็คือ คิดร้อยละ โดยมวลนะครับร้อยละโดยมวล นะครับแบบที่2ก็คือคิดร้อยละโดย ปริมาตร นะครับ แล้วก็แบบที่3คิดร้อยละโดยมวล หารด้วยปริมาตร นะครับอันนี้ก็คือ รูปแบบในการหาความเข้มข้น ของสารละลายซึ่งคิดเป็นร้อยละนะครับเราสามารถที่จะหาได้3รูปแบบก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะให้เราหารูปแบบไหนแต่โดยปกติแล้วในระดับม.ต้นนี้โจทย์ มักจะให้นักเรียนหาร้อยละโดยมวลเป็นหลัก นะครับหาร้อยละโดยมวลเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เรามาดูหลักการนะครับแบบแรกนะครับการหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยมวล นะครับโดยมวลก่อนนะครับ การหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยมวลนะครับโดยคิดเป็นร้อยละ ก็หาได้จาก ตัวทำละลาย นะครับ ตัวทำละลาย นะครับ แล้วก็หารด้วยสารละลายทั้งหมด นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ คูณด้วย100นะครับโดยที่ ตัวถูกละลาย เราจะคิด มวลนะครับคิดมวลตัวนี้นะครับ จะคิดมวลเป็นกรัม แล้วก็สารละลายเราก็จะคิดมวลทั้งหมดนะครับเป็นกรัม นะครับโดยปกตินะครับ เราจะคิดเป็นกรัมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในสารละลาย น้ำเกลือเข้มข้น 10% โดยมวลนะครับโดยมวล หมายความว่า จะมีเกลืออยู่ 10 กรัมนะครับโดยมวลนะครับจะมีเกลืออยู่ 10 กรัมในสารละลาย น้ำเกลือเข้มข้น100 กรัม นะครับ ทีนี้สารละลาย100 กรัม นั้นก็มาจากเกลือ 10 กรัม แล้วก็ไปบวกกับน้ำอีก 90 กรัม นะครับ อันนี้ก็คือความหมายของความเข้มข้นของสารละลายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยมวล นะครับ เราหาได้ ตามหลักการอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ แบบที่1นะครับ แบบที่1นะครับ แบบที่2นะครับก็คือการหาความเข้มข้นของสารละลาย นะครับ ความเข้มข้นของสารละลาย โดยคิด เป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับ ซึ่งหลักการมันก็จะคล้ายๆกับการ คิดการหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยมวลนะครับ ก็คือ ร้อยละโดยปริมาตร ร้อยละโดยปริมาตรนะครับเราก็หาได้จาก ตัวถูกละลายตั้งแล้วก็หารด้วย สารละลายทั้งหมด แต่ว่าคิดเป็นปริมาตรนะครับ คิดเป็นปริมาตร แล้วก็คูณด้วย100นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ 40% โดยปริมาตร นะครับ แอลกอฮอล์ 40% โดยปริมาตร จะหมายความว่า มีแอลกอฮอล์อยู่ 40 ลูกบาศก์เซนติเมตร ในสารละลายแอลกอฮอล์ทั้งหมด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนี้คือปริมาตรนะครับ แล้วก็ สารละลาย แอลกอฮอล์ทั้งหมด100 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั้นมันก็จะมาจากแอลกอฮอล์ 40 ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ไปรวมกับน้ำ ซึ่งเป็นตัว ทำละลายอีก60 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ รวมกันนะครับก็จะกลายเป็นสารละลายแอลกอฮอล์100 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ โดยมีแอลกอฮอล์อยู่ทั้งหมด 40% โดยปริมาตร นะครับ ต่อไปนะครับแบบที่ 3นะครับ แบบที่ 3 ก็คือการหาความเข้มข้นของสารละลาย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยมวล หารด้วยปริมาตร นะครับ ก็คิดจาก ตัวทำละลายนะครับ ที่เป็นมวล แล้วก็ตัวหาร ก็เป็นปริมาตร ก็คือสารละลาย นะครับ การหาความเข้มข้นของสารละลายเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร ก็หมายความว่า ตัวถูกละลายเป็นตัวตั้ง จะ เป็นมวลนะครับ แล้วก็ตัวหารก็คือสารละลายจะเป็นปริมาตรแล้วทั้งหมดคูณด้วย100ยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อม 30% โดยมวลต่อปริมาตรจะหมายความว่า มีน้ำตาลอยู่30กรัมอันนี้ก็คือมวลนะครับ ในสารละลายทั้งหมด100ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้ก็คือปริมาตรนะครับ ตรงนี้คือมวลนะตรงนี้คือมวลตรงนี้คือปริมาตร นะครับก็คือคิดโดยมวลส่วนปริมาตร นะครับมวลก็จะเป็นตัวถูกละลายนะครับ แล้วก็ปริมาตรก็จะเป็นสารละลาย สารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็จะมี น้ำตาลอยู่30กรัม แล้วก็มีน้ำ ทั้งหมดเท่ากับ100ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับอันนี้ก็คือความหมาย ของการหาความเข้มข้นของสารละลายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลหารด้วยปริมาตร นะครับแต่ว่าในหัวข้อนี้โจทย์มักจะออกน้อย นะครับ ส่วนมากแล้วโจทย์มักจะออกในให้เราหาความเข้มข้นสารละลายโดยคิดเป็น มวลหรือปริมาตรนะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะครับโดยมากก็เป็นโดยมวลนะครับ นะครับ จบจากหลักการตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างโจทย์ นะครับ ตัวอย่างโจทย์ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดู ตัวอย่างโจทย์นะครับ ที่จะใช้ในการ หาความเข้มข้น ของสารละลาย นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับข้อที่195นะครับ ข้อที่195 โจทย์บอกว่า น้ำเกลือ150กรัม นะครับ เข้มข้นร้อยละ20โดยมวลนะครับ จะต้องเติมน้ำลงไปกี่กรัมเพื่อ จะได้น้ำเกลือที่เข้มข้นร้อยละ15โดยมวล นะครับ อันนี้ก็คือโจทย์ นะครับ แล้วก็มีตัวเลือกอยู่4ตัวเลือกนะครับก็คือตัวเลือกกอไก่นะครับ30กรัมขอไข่50กรัม คอควาย120กรัมแล้วก็งองู170กรัม นะครับ เราลองมาหาคำตอบกันนะครับ เรามาหาเกลือทั้งหมดนะครับจากน้ำเกลือ150กรัม ที่มีความเข้มข้นร้อยละ20โดยมวลนะครับ ตรงนี้เราก็ จะหา นะครับเราก็จะหาจาก น้ำเกลือทั้งหมด100กรัมนะครับมีเกลืออยู่20กรัม นะครับอันนี้ก็คือ น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละ20โดยมวลนะครับแปลความหมายออกมาก็คือ จากน้ำเกลือทั้งหมด100กรัมนั้นมีเกลืออยู่20กรัม เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำเกลืออยู่ทั้งหมด150กรัมนะครับ ก็จะมี เกลืออยู่ทั้งหมดเท่ากับ20คูณด้วย150หารด้วย100นะครับคิดเลขออกมานะครับ เราก็จะได้0ต่อ0 0ต่อ0 2 5 10 2 1 2เป็น3ก็ได้30กรัม เพราะฉะนั้นใน150กรัม ของน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละ20โดยมวลนั้นจะมีเกลืออยู่ทั้งหมดเท่ากับ30กรัม นะครับมีเกลืออยู่ทั้งหมด30กรัม นะครับ เราต้องการ น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละ15โดยมวล นะครับเราต้องการน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละ15โดยมวล เราก็หาจาก ถ้ามีเกลืออยู่15กรัม นะครับ เกลือ15กรัมนั้นจะต้องมาจากน้ำเกลือ100กรัมนะครับ อันนี้ก็คือความหมายก็คือ ความเข้มข้นร้อยละ15โดยมวล นะครับก็หมายความว่า มีเกลืออยู่15กรัม นะครับ จากน้ำเกลือทั้งหมด100กรัม เพราะฉะนั้นถ้ามีเกลือ ทั้งหมด30กรัม นะครับซึ่งเราหามาได้แล้วจากเกลือเมื่อกี้นะครับ ถ้ามีเกลืออยู่ทั้งหมด30กรัม นะครับคิดบัญญัติไตรยางศ์นะครับเราก็จะได้100คูณกับ30นะครับแล้วก็หารด้วย15นะครับเราก็จะได้คำตอบก็คือ200เราจะได้ค่าน้ำเกลือทั้งหมดนะครับ200กรัม น้ำเกลือทั้งหมด200กรัมเพราะฉะนั้น เขาถามว่าจะต้องเติมน้ำลงไปทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ จึงจะได้น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นร้อยละ15โดยมวล เพราะฉะนั้น เดิมมันมีน้ำเกลืออยู่แล้ว150กรัม เราจะต้องเติมน้ำลงไปเพื่อให้ได้น้ำเกลือทั้งหมดเป็น200กรัม นะครับเพราะฉะนั้น จะต้องเติมน้ำลงไปทั้งหมดก็เท่ากับ200ลบด้วย150ก็เท่ากับ50กรัม เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือจะต้องเติมน้ำลงไปทั้งหมดเท่ากับ50กรัม นะครับเติมน้ำลงไปทั้งหมดเท่ากับ50กรัม อันนี้คือคำตอบนะครับ1ตัวอย่างนะครับที่ยกมาให้ได้เห็น เรื่องความเข้มข้น ซึ่งคิดเป็นร้อยละของสารละลาย นะครับ